อีกทีมหนึ่งก็จะได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งทันทีนะครับ ผลการตัดสิน ลิปซิงค์แดนเซอร์ไทยลูกทุ่งภาคกลางรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ วิทยาลัย เทคนิคชัยนาทครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ และผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ วิทยาลัยการอาชีพสระบุรีนะครับ ก็เป็นอันผมประกาศผลเรียบร้อยแล้วมอบหน้าที่ให้พิธีกรต่อนะครับ
ครับ ปรบมือขอบคุณท่านผู้ว่าการเพิ่มสินดังๆอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหท่านผู้ว่าการครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้การนะครับที่ให้เกียรตินะฮะมาเป็นตัวแทนประกาศผลรางวัลนะครับ ก็ทีมที่ไม่ได้รางวัลก็ นะครับก็ขอแสดงความดีใจนะครับที่เราก้าวมาสู่ระดับภาคแล้วนะครับก็ขอให้ฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมนะสู้ต่อไปนะครับยังมีอีกหลายเวทีที่เราจะก้าวสู่ต่อไปนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ ชนะเลิศนะครับเหรียญทองนะแล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองนะครับนะ ผู้ที่จะเข้าสู่ระดับชาติต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวแทนภาคละ2ทีมนะครับภาคละ2ทีมก็ขอให้ผู้ชนะเลิศ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้ไปเตรียมฝึกซ้อมนะครับนะฮะให้มากกว่านี้เพื่อ ก้าวไปสู่ระดับชาติต่อไปนะครับนะ นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองภาคเลยนะครับทั้งกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกนะครับนะฉะเชิงเทราแล้วก็เทคนิคชัยนาทนะครับ เวทีนี้นะครับต้องขอขอบคุณหลายๆส่วนเลยนะครับภาคส่วนนะครับทั้งผู้ชมนะครับที่อยู่ในฮอลล์นี้แล้วก็ทีมนักแสดงทั้ง9ทีมนะครับทั้ง9ทีมทั้ง2ภาคนะครับภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคกลางนะครับนะฮะครับก็คงจะหมดหน้าที่ของผมนะครับที่จะดำเนินการบนเวทีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดี ค่ำคืนนี้ทุกคนครับสวัสดีครับ